ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีทักทายไปยังเพจ Facebook ด้วยนะครับ นี่นะครับ นอนนานะพี่น้องนะวันนี้ นี่นะครับ ใช้ตะเกียงเอานะครับ รุ่นเก่าด้วยนะครับ เรา นี่นะครับ ดังไฟไว้ด้วยนะครับ ตะเกียง3ตัวนะครับ ให้ความแสงสว่างด้วยนะครับ นี่นะพี่น้องนะ นี่นะครับ วันนี้เปลี่ยนฟิลกันหน่อยครับ นี่บรรยากาศ อยู่เถียงนานะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดคนเดียวครับ เปลี่ยนฟิล ไม่ได้ถ่ายรถ อีโกงนะครับ โอ้ยควันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ที่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นเถียงนาสองหลังนะครับ ติดกันเลยนะครับ นี่นะพี่น้องนะอันนี้ก็กล้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ น่าอยู่ไหมพี่น้อง ดูนะครับ น่าอยู่ไหมนะครับ นี่ครับ นี่ก็บันไดของเราครับ เป็นบ้านเป็นห้องนะครับ เป็นเหมือนบ้านเลยล่ะครับ นี่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ พี่น้องนะ นี่นะครับ อันนี้ เป็นห้องนะครับ นี่นะครับ โอ้นอนได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชั้นบนสุดนะครับ ติดหลังคาเลยนะครับ โอ้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดีเลยครับ นอน หลับสบายด้วยนะครับ เอนตัวลงก็นอนได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ชิวๆครับ นี่นะครับ ดีเลยนะพี่น้องนะ ข้างใต้ก็จะเป็นข้างใต้เดี๋ยวผมลุกขึ้นก่อนนะครับ ข้างใต้ก็จะเป็น โอ้พูดผิดนะครับ ไทยตกลาวครับ <laughs> นี่นะครับ ข้างใต้ก็จะเป็น ตู้ลำโพงนะครับ นี่นะครับ มีครบนะครับ นี่ครับ นี่ตู้ลำโพงนะครับ ข้างใต้ชั้นใต้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางออก โอ้นอนได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับ เถียงนาตัวนี้สร้างหมดประมาณ 50,000 กว่านะครับ นี่นะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากเลยครับ มันก็จะเป็น นอนข้างล่างก็ได้นะครับ เวลา เราเกี่ยวข้าวเวลาเรา นอนนา กู้ข้าวอย่างนี้ครับ นี่ครับ ข้างใต้ก็นอนได้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้องว่าดีไหมนะครับ นอนได้สบายสบายเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ